คำถามยอดฮิตเวลาเปิดคลาสสอนคือเรียนจบหนึ่งวันแล้วรับลูกค้าได้เลยไหม แล้วเราตอบนักเรียนทุกคนว่าให้ลองเรียนหนึ่งวัน basic ก่อนนะคะ เราไม่มีการการันตีหรือขายฝันในคลาสเรียนว่าเรียนแล้วจะทำได้ทันที เพราะตรงนี้อยู่ที่พรสวรรค์และพรแสวงของแต่ละท่าน แต่ถ้าทำงานโดยคำนึงถึงคุณภาพ อยากให้ใจเย็นสักนิด อย่าด่วนรับลูกค้าจนกว่าจะมั่นใจในงานตัวเองค่ะ อย่าลืมว่าการต่อขนตาต้องปลอดภัย ช่างมือใหม่ควรอยู่กับหัวหุ่นสักระยะก่อนลงคนจริง ปัญหาของการเรียนแบบไวๆและทำทุกอย่างอย่างไว คือเรียนข้ามขั้นแล้วไม่มีความเข้าใจค่ะ เพราะ basic พื้นฐานไม่มีความแข็งแรงเลย ไม่สามารถปูไปเรียนคลาสที่สูงขึ้นได้ เราพยายามที่จะละเอียดกับในทุกบทเรียน คลาสนี้จึงไม่เหมาะกับผู้ที่ต้องการศึกษาแบบคร่าวๆ แต่จะเหมาะกับผู้ที่อยากเจาะลึกพื้นฐานจากใจจริง สำหรับคลาสเรียนต่อขนตา basic group ไม่เกิน สิบ ท่านรอบวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกเจ็ด นี้ รับอีกไม่กี่ที่นั่งใครสนใจศึกษาไปด้วยกัน ทักหาเราได้เลยนะคะ